ชามปรับองศามันเป็นยังไงติดตามชมครับ สวัสดีครับผมกรณ์นะครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันเป็นความรู้เลยครับเอาจากประสบการณ์ ที่เจอมาแล้วก็หลักการที่มันควรจะเป็นนะครับเอามาผสมปนเปกัน ประสบการณ์ด้วย หลักการทฤษฎีด้วยแล้วก็ รวบรวมเป็นประสบการณ์มาเล่าให้เพื่อนๆน้องๆฟังนะครับนี่มาคุยเรื่องชามปรับองศาก็คือผมก็บอกเลยว่า ตอนนี้ชามแต่งคือเราขี่รถออโต้เนี่ยออกมาทุกครั้งทุกคันถ้าเริ่มอย่างแรกก็เริ่มที่ชุดข้างก็คือเม็ดชามก่อนเลย ทุกยี่ห้อทุกสำนัก 90% ครับ ก็จะชอบ ปรับองศาชามมันส่วนเรื่องขูดชามเนี่ยมันอันนั้นเป็นเบสิกพื้นฐานครับแต่ก็จะมี สายหนึ่งคือขูดชามอย่างเดียวอีกสายหนึ่งคือปรับองศาการปรับองศาเนี่ยคือมีหลากหลายสูตรแล้วแต่ร้านแล้วแต่ สูตรใครสูตรมันเลยครับทีนี้เรื่องการ เขาเรียกอะไร ขูดอย่างเดียวแล้วก็มาไล่เม็ดแล้วก็ใช้องศาชามเดิมนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับ ก็มันเป็นแนวทางที่ใช้กันมานานครับใช้กันมานานแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยก็จะมีพวกสูตรปรับองศา สูตรปรับองศาเนี่ยส่วนใหญ่ชามเราคุยเนี่ยชามเนี่ยชุดข้างมันจะทำงานมันจะมีการทำงานก็คือมีสายพานคล้องถูกไหมครับเดี๋ยวจะหารูปขึ้นนะฮะถ้าหาได้นะเป็นสายพานคล้องเราจะมีผู้เล่หน้าผู้เล่หลังผู้เล่หน้าก็จะมีเม็ดอยู่ข้างใน แล้วก็ตัวหน้าชามก็จะงออย่างนี้มันจะงออย่างนี้ชามก็จะ สายพานก็อยู่อย่างนี้มันก็จะงออย่างนี้ งออย่างนี้นะครับอันนี้ผมว่าด้านเดียวอย่างนี้สายพานอยู่อย่างนี้ล้อม หลังก็จะเป็นเหมือนกัน แล้วก็ตัววัสดุตัวสายพานก็จะมีองศาเพื่อแนบกับตัวชามหน้าหลังนะครับ ชามหน้าก็จะทำเป็นอลูมิเนียม หลังก็จะเป็นเหล็ก ทีนี้พอปรับองศาเขาปรับตรงไหนปรับองศาก็คือ อันนี้ตัวชามนะอันนี้ผมด้านเดียวนะหน้าชามนี้ ตัวเดิมหมดเดิมๆอย่างนี้การปรับส่วนใหญ่นะครับจะปรับให้ชันขึ้น อย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้นะครับปรับให้ชันขึ้นนี้เพื่อให้สายพานมันขึ้นได้ ง่ายขึ้น แต่ว่า มันง่ายมันยากมันก็พูดยากครับ จริงๆแล้วมันเหมือนจะขึ้นยากขึ้นแต่เขาจะไล่เม็ดเบาเข้าหาอีกมันก็เลยกลายว่าขึ้นง่ายขึ้นขึ้นเร็วขึ้น ปลายลึกขึ้นแต่แล้วแต่สรรพคุณที่เขากล่าวว่าครับ ก็มีวิ่งดีวิ่งไม่ดีอยู่ที่การไล่เม็ดให้พอดีกับคนขี่พอดีกับน้ำหนักอะไรด้วยอันนี้ผมขอไม่พูดถึงนะพูดถึงแล้วว่ามันคืออะไรพอเราปรับส่วนใหญ่ทุกร้านก็จะปรับให้ชันขึ้น ทีนี้สิ่งที่ผมเจอมา วิ่งดีไม่ดีไม่ทราบพอปรับชันขึ้นเนี่ย ก็คือชามการทำงานมันคือสายพานคล้องหน้าคล้องหลัง ข้างหน้าเนื่องจากพอมันชันขึ้น สายพานองศามันจะมีองศาความเอียงอยู่นะฮะมันจะมีสายพานเป็นอย่างเงี้ยเพื่อแนบกับชามพอชามชันขึ้น สายพานมันก็แนบไม่สนิท ทีนี้พอใช้งานไป สายพานก็จะสึกเอง สึกตามชามแต่หลายคนก็รู้แค่นี้ครับหลายคนก็เข้าใจว่าเดี๋ยวสายพานมันสึกตามชามแล้วเดี๋ยวมันจะแนบกับชามเองถูกต้องครับแต่ในความจริงมันสึกตามชามก็จริงแต่มันสึกตามชามหลังครับเพราะว่าอย่างนี้ นึกภาพง่ายๆครับ เครื่องยนต์เนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยอะไรที่แข็งกว่ามันจะสึกหรอช้ากว่าอย่างเช่นสมมติว่าเอากรณีเลยชามหลังเป็นเหล็กชามหน้าเป็นอลู สายพานเป็นยางเพราะฉะนั้นสิ่งที่สึกหรอคือจะเป็นสายพานใช่ไหมครับ แล้วสายพานลองคิดดูครับ สายพานมันสึกหรอตามวัสดุที่แข็งกว่าในกรณีนี้คือสายพานจะสึกหรอตาม ชามหลังดังนั้นถ้าชามหลังองศาเดิมชามหน้าชันขึ้น พอใส่สายพานไปตอนแรกไม่แนบ ยังไงสายพานก็จะสึกหรอตามชามหลังก็คือจะแนบกับชามหลังปกติมันจะไม่สึกเข้าหาชามหน้าครับ แต่กลับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ชามหน้าจะสึกเข้าหาชามเดิมคือพอขี่ไปสัก 5,000 8,000 โลเนี่ยองศาชามมันจะกลับมาเป็นองศาเดิมครับ
พรุ่งนี้
องศามันจะสึกตรงเนี้ยช่วงเนี้ย
พรุ่งนี้หรือวันนี้ล่ะเดี๋ยวฉันจะได้บอกรีถูกจะได้กลับมา
มันจะกลับไป เหมือนชามเดิมแล้วตรงนี้มันจะยังชันอยู่เหมื
พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวแกโทรบอกไอ้ลี่ด้วยแล้วกันบอกว่าตอนนี้ฉันอยู่ร้าน
อนตอนที่ปรับองศามาเดี๋ยวผมส่องแสงให้ดูครับ
พี่หนุ่มแกอยู่ไหนเนี่ย
นี่
มาก็ได้อยู่ร้านพี่หนุ่มกำลังรื้อรถอยู่
ครับผมเอาเหล็กท่าไปดู
เช็ค
เห็นไหมครับ
เอคลัตช์ไงเพราะว่าน่าจะต้องล้างใหญ่เพราะว่าคลัตช์มันจับไม่เต็ม
องศามันก็ จะกลับมา
มันจับโดดจับโดดไง
องศาเหมือนองศาเดิมครับช่วงที่
เมื่อวานเพิ่งเปลี่ยนบูชล้อหน้าไปเนี่ยโดน
ใช้งานแต่ช่วงไม่ใช้งานก็ยังชันอยู่
บูช
ก็จะเลยมาบอกเพื่อนน้องๆว่าพอทำแล้วมันจะมีก็คือต้องไล่เม็ดเข้าหาอาจจะวิ่งดีช่วงแรกหรือบางช่วงบางสำนักก็จะบอกว่าช่วงแรกไม่ต้องไป run-in หน่อยวิ่งไม่ค่อยดีต้อง run-in นึงเดี๋ยวจะมาหรือบางสำนักบอกว่าช่วงแรกก็จะวิ่งดี เลยแต่พอขี่สักพักมันก็ต้องมาล้างหน้าชามอะไรใหม่ก็ว่ากันไปแต่ความเป็นจริงก็คือสุดท้ายแล้ว สายพานมันจะสึกตามชามหลัง ก็คือมันจะคงองศาเดิมอยู่ตัวสายพานแล้วก็ชามหน้าเนี่ย จะสึกหรอ สุดท้ายองศาที่ปรับมาชันขึ้นน่ะก็จะกลับมานอนเหมือนเดิมพอนอนเหมือนเดิมก็จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ครับ จุดที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นองศาเดียวกับชามหลัง คือชามเดิมนั่นเองแต่จุด ที่ เปลี่ยนองศามันก็จะเป็นองชามสององศามันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมยังไงดีอย่างนี้นะเอานี้เนี่ยตอนแรกมันก็จะเป็นชามเดิมงี้ชามเดิมอันนี้คือองศาชามเดิมพอจุดที่เป็นองศาชามที่เราปรับพอมันสึกหรอชามไอจุดที่สึกหรอเนี่ยเป็น สึกหรอตามชามเดิมแต่จุดที่สายพานขึ้นไม่ค่อยถึงอ่ะมันก็จะงออย่างนี้ชามก็จะเป็น2องศาองศาชามเดิมแล้วก็ตัวปลายก็จะงึกขึ้นชันขึ้นมันก็จะทำให้แบบไล่ขี่ smooth แต่พอดันขึ้นบางทีมันขึ้นไอจุดที่มันชันอย่างเงี้ยไม่ได้ต้องล้างชามใหม่หรือว่าสุดท้ายก็ บางคนขี่ชินรู้สึกวิ่งดี ขี่ไปสักพักรู้สึกวิ่งดีแต่ไอการที่รู้สึกวิ่งดีอ่ะมันคือองศาชามเดิมครับอันนี้ก็เอามาแบ่งปันให้ฟังกันผมก็เลยถ่ายเดี๋ยวจะ ขึ้นคลิปที่ถ่ายไว้เก็บไว้ก็คือได้เปิดของลูกค้าของน้องๆที่ใช้งานมาสัก 5,000 8,000 โล 10,000 โลอะไรเงี้ยว่าชามที่เขาปรับองศาหลากหลายสำนักหลากหลายที่สุดท้ายแล้วใช้งานเป็นไงแล้วก็ ทุกคนก็พอขี่ถึงจุดหนึ่งก็จะรู้สึกรถวิ่งดีพี่ลื่นเลยดีแต่ว่าพอเปิดมามันคือองศาชามเดิมแต่ว่าพวกเม็ดชามเนี่ยมันพื้นฐานต้องขูดครับอย่างเริ่มต้นเลย ชามร่องชามยังไงต้องขูดครับส่วนเม็ดต้องมาไล่ใหม่ตาม สไตล์คนขี่ตามกำลังเครื่องตามน้ำหนักอะไรเงี้ยว่ากันไปแต่ว่าองศาชามเนี่ยปรับไม่ปรับแล้วแต่น้องๆเพื่อนๆแล้วลองปรับกันดูและเมื่อใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วสัก 5,000 8,000 โลเปิดมาดูครับ ว่าองศามันเปลี่ยนอย่างที่ผมบอกไหมคือมันจะสึกหรอกลับเข้าหาชามเดิมดังนั้นถ้าสายทนสายออกทริปสายทนสายออกทริปอันนี้ผมแนะนำนะครับขูดแต่ร่องบอกครับชามเดิมไปเลย องศาเดิมขูดแต่ร่องแล้วไล่เม็ดเข้าหาแต่ว่าถ้าสายแรงสายแบบตืด1 โล 2 โลก็ไปไล่กันดูครับว่าองศาชามแบบไหนดีสุดสำนักไหนดีสุด ชามองศาไหนกับเม็ดเท่าไหร่อยู่ที่ เพื่อนๆน้องๆไล่กันดูเลยครับนี่ก็มา เล่าให้ฟังคร่าวๆเป็น เกร็ดความรู้นะครับ ปรับองศาไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีอยู่ที่ เหมาะกับเราไหมสไตล์การขี่ของเราไหมแล้วก็ไล่เม็ดพอดีไหมประมาณนี้ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ